เฮาเนี่ยมีพื้นที่ส่ำนี้เนาะค่ะน้องน็อตก็เห็นว่ามันบ่ถึงงานเด้ไปเห็นหลายๆแปลงอะนะค่ะเพิ่นเฮ็ดเหมือนกับว่าเป็นระบบน้ำวนปลาวนไปได้น้ำก็วนอยู่ในนี่นะคะปลาเพิ่นใหญ่ไวสองเท่าเลยค่ะเพราะว่าประสบการณ์ที่เฮาเลี้ยงมาเกือบสองปีในคลองตื้นปลามันบ่ค่อยใหญ่เดะโตนเพิ่นจังซี้นะคะนี่ขนาดยังบ่ทันแบบว่าถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าความสุขอะมันเกินร้อย
ก็จะกลายเป็นว่ามีปลากิน มีผลไม้
อืม
เราอยากปลูกอิหยังเราก็เอามาปลูกใส่ แล้วก็มีไข่ไก่ที่เป็นอาหารประจำวันได้นำ เห็นแล้วว่าคลองตัวเนี้ยเราเป็นการขุดเป็นเลขศูนย์ตามอารมณ์ของเจ้าของสวน
อืม
แสดงว่าเจ้าของสวนนี่ศูนย์คือกัน
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับพาพี่น้องเฮามารับชมเด้อครับเด้อมืออาชีพครับผมเพิ่นเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรแปลงใหม่นะครับอยู่ข้างๆกันกับอันเก่าเลยเด้อครับเด้อนะครับจะพาพี่น้องเฮามาเยี่ยมชมมืออาชีพเพิ่นเริ่มต้นจั่งใดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแปลงที่เหมาะสำหรับพื้นที่หน่อยครับเพราะว่าแปลงนี้พื้นที่ไม่บ่ถึงหนึ่งงานด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนงบหน่อยอีกต่างหากเด้อครับเด้ออ่ะไปยังไดไปรับชมกับผู้จัดการแหวคนสวยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อิหยังน้องงุ่มๆเงี่ยๆอยู่
พอดีไล่หาคนขุดคลองซอยไหมค่ะ
<laughs>
มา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 
มาเด้อพี่น้องครับอันนี้คือคลองที่เฮาขุดด้วยมือบ่ครับ
<laughs> แม่นค่ะขุดด้วยนี่แหละค่ะพั่วสองอันพั่วปากเหลี่ยมปากแหลมแล้วก็จอบอันนึงค่ะ
ครับ
แม่น
อืมเหมาะเลยสำหรับคนงบหน่อย
สำหรับคนงบหน่อยเลยนี่แนะนำเลยค่ะแต่ว่าสำหรับคนที่มีทุนก็ดีไปอย่างหนึ่งสิบ่ได้เสี่ยงค่าหมอ
ครับจะได้บ่เจ็บแอว
<laughs> แม่น
<laughs>
อันนี้ถามว่าสำหรับคนที่แข็งแรงเนาะค่ะมีพละกำลังจังซี่ก็จะเป็นงานชิวๆเพราะว่าดินมันขุดง่ายเพราะว่าอยู่หม้องนี้เนี่ยเราปลูกต้นไม้ไว้ก่อนอยู่แล้วแล้วเราก็ทำการรดน้ำสองมื้อนึงเทื่อนึงเหมือนเป็นการมาน้ำถาอยู่แล้วไปในตัวจังซี่นะคะ
ครับ ครับ
พอเรามาลงมือเนี่ยชิวแห้งนะคะนี่ถือว่าเป็นการวางแผนล่วงหน้าไว้แบบดีแห้งค่ะ
อืมก็คือช่วงนี้หน้าแล้งถ้าเราอยากขุดง่ายๆก็เว้าซื่อๆซะมาน้ำไว้ก่อน
แม่นค่ะ
ครับ
แห่งช่วงหน้าฝนเพิ่งผ่านมาบ่กี่เดือนเนาะค่ะมันก็เหมือนมาน้ำไปในตัวจังซี้ก็เลยได้เปรียบแหน่จักหน่อย
ครับ
อ่า
คลองนี่ล่าสุดนี่มีความกว้างความยาวความลึกเท่าใดครับผู้จัดการครับ
อันนี้เนาะค่ะออกแบบโดยความอยากได้
ครับ
<laughs> โดยความอยากอยากได้แบบนี้อีหลีค่ะนะคะบ่ได้เสียดายต้นไม้เลยอันนี้ต้นบักทันก็ต้องตัดออก
ครับ
ออกแบบโดยการอยากได้เป็นเลขศูนย์สี่เหลี่ยม
ครับอยากได้เป็นเลขศูนย์ตามอารมณ์
แม่นตามอารมณ์เลยอยากได้
<laughs>
ที่แรกนั้นว่าสิขุดเป็นตัวยู
ครับ
แต่ว่าไปเห็นหลายๆแปลงอะนะคะเพิ่นเฮ็ดเหมือนกับว่าเป็นระบบน้ำวนปลาวนไปได้น้ำก็วนอยู่ในนี่นะคะปลาเพิ่นใหญ่ไวสองเท่าเลยค่ะ
ครับ
กับการที่เฮาเลี้ยงแบบน้ำนิ่งอ่าก็เลยมีความคิดว่าหนึ่งเลยสิเอาเลิกกว่าเก่าเลิกกว่าคลองเก่าที่ขุดมาสามคลอง นะคะ แล้วก็สองเลยอยากเลี้ยงปลาให้มันใหญ่ เพราะว่าประสบการณ์ที่เราเลี้ยงมาเกือบสองปีในคลองตื้นปลามันบ่ค่อยใหญ่เดะโตนเพิ่นจั่งซี้นะคะ ก็เลยมีนี่ล่ะความคิดว่าอยากจะขุดเลิกกว่าเก่าเลี้ยงปลาให้มันใหญ่กว่าเก่านี่คือเป้าหมายของคลองคลองนี่
ครับ
แม่น
โอ้ เลี้ยงคลองก่อนนี่เลี้ยงแล้วบ่ใหญ่
เลี้ยงบ่ใหญ่ค่ะ มันจะใหญ่แค่เป็นบางชนิดก็คือจะใหญ่แค่ปลาดุกกับปลาเข็งปลานิลปลาทับทิมที่เราลงไปอ่ะมันบ่ค่อยใหญ่เลย
ครับ
เราก็เลยเกิดความแบบลิโตนเพิ่นจั่งซี้นะคะก็เลยคลองเก่านี่เราก็มีแผนว่าเราจะลอกลอกให้เลิกสักห้าสิบเซนที่แรกขุดห้าสิบเซนอยู่ค่ะน้องน็อตแต่ว่าด้วยการระยะเวลาเนาะผ่านไปเกือบสองปีแล้วเฮ็ดให้ดินขอบๆเพิ่นเนี่ยมันก็พังลงในผายางเฮาจั่งซี้นะคะก็ทำการรื้อขึ้นแหน่รื้ออันนี้แหน่แต่ว่าเฮาบ่ทนรื้อนะคะบัดนี้รากผักตบเพิ่นก็ยาวแหน่ก็ไปปิดกั้นช่องแล่นเล่นของปลาจั่งซี้นะคะมันก็เลยเหมือนกับว่าหนึ่งเลยระบายน้ำยากสองเลยก็คือปลามันมันไปได้บ่ทั่วนะคะก็เลยจะแก้ใหม่เฮ็ดให้ดีกว่าเก่าให้พัฒนากว่าเก่า
ครับ
จ้ะ
โอ้ ถือว่ามื้อนี้ครับ หลายคลิปที่น้องน็อตพาพี่น้องไปรับชมคลองไส้ไก่ ไปเห็นแต่มุมเพิ่นเฮ็ดสวยๆ เห็นแต่มุมประสบความสำเร็จ
อืม
ขออนุญาตสอบถามผู้จัดการแหวเฮ็ดมาสองปีแล้วคือกัน
แม่นค่ะ
ส่วนมากนี่เจอปัญหา
ปัญหานี่ก็คือปัญหาใหญ่เลยก็คือเฮ็ดในสิ่งที่เราบ่มีความรู้กับในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ
ครับ
แม่นก็เลยแบบว่ามาบอกเจ้าของว่าอยากเฮ็ดอิหยังต่อไปเนี่ยอยากเฮ็ดอิหยังก็ต้องหาความรู้ให้แน่นๆซะก่อนค่อยลงมือเฮ็ดและถ้าเราเจอข้อผิดพลาดหรือข้อที่มันบ่เหมาะสมหรือต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงหรือต้องมาปรับใช้แนวใดเราก็ค่อยเรียนรู้กับมันไปแล้วเราก็ค่อยมาพัฒนาในจุดๆนั้นจั่งซี้นะคะคือเหมือนกับว่าการค้นหาเจ้าของนี่ล่ะรู้ว่าเจ้าของมีจุดด้อยหม้องใดเราก็ต้องไปเจาะจุดๆนั้นให้มันพัฒนาขึ้นให้มันเก่งขึ้นว่าซั่นซะค่ะปีกายนี่อาจสิอยู่อนุบาลปีนี้อาจสิประถมแต่ว่าปีหน้าอยากจะจบปริญญาจั่งซี้นะน้องน็อต
ครับครับครับ ยิ่งเฮ็ดยิ่งมีประสบการณ์มากขึ้น
แม่นค่ะแต่บอกได้เลยว่าเกษตรนี่ถ้าได้เข้ามาออกยากอีหลี
บัด ครับ
อ่าแฮ่งเฮ็ดแฮ่งมักแฮ่งเฮ็ดแฮ่งอยากเฮ็ดเพิ่มนี่ล่ะค่ะเนี่ยก็อยากเฮ็ดเพิ่มไปเรื่อยๆแม่น
อืม ครับครับครับ อยากเฮ็ดเพิ่มไปเรื่อยๆ
ค่ะ
บัดนี้ข้อผิดพลาดของคลองเก่านี่แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องมือใหม่เราฟังแหน่ได้บ่ครับ มีหยังแหน่
ข้อผิดพลาดของเฟสแรกเนาะ
ครับ
ทั้งผุ่นนะคะหนึ่งเลยขุดด้วยด้วยความอยากได้แต่บ่มีความรู้ขุดไปเลยอ่าพอขุดแล้วได้รื้อใหม่เลยน้องน็อตรื้อเบิดเลยคลองแรกน่ะ
แม่ ครับ
หนึ่งเลยบ่วัดระดับน้ำน้ำทั้งพุ่นเต็มเอียดเลยทั้งนี้น่ะพี่
ครับ
เหลือบักหลายหนึ่งว่านี่
อ๋อ พื้นที่ลาดเอียง
แม่นค่ะพื้นที่มันบ่ซ้ำกันอยู่แล้วนะคะเพราะนี่เป็นโดมเอ่อเป็นดินถมใหม่
ครับ
พอเป็นดินถมใหม่แล้วเนี่ยการขุดคลองจั่งซี้เฮา ขุดแล้วปุ๊บเนี่ยเฮาแต่งขอบแต่งหยังแล้วต้องวัดระดับน้ำให้ได้ซะก่อนเฮาค่อยสิปูผยาง
ครับ
ค่ะ หรืออีกอ่าวิธีหนึ่งนะคะ ที่อยากแชร์กับพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้คือได้ความรู้มาจากแม่แป๋วเพิ่นบอกว่าเปิดน้ำลงก่อนก็ได้เพิ่นว่าถ้าดินแบบนี้นะหมายถึงดินดำแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นดินทรายเปิดลงก่อนบ่ได้เพิ่นว่าเบิ่งซะก่อนว่าเอ่อน้ำมันอยู่บ่จังซี่นะคะถ้าบ่อยู่นั่นก็ค่อยปูผยาง
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือเป็นหยังคือปูผยางก็คือดินมันบ่สามารถที่จะเก็บกักเก็บน้ำได้
ครับ
ก็เลยต้องปูนะคะบัดนี้พอปูแล้วปุ๊บเฮาบ่ฮู้ว่าน้ำมันมันอยู่ทางใดหลายกว่ากันบัดนี้มันก็อู้เป็นปัญหาใหญ่
อืม
การที่เฮาหาความรู้แล้วลงมือเฮ็ดเทื่อเดียวจบนั่นง่ายแฮงน้องเนาะแต่การที่มารื้อมาอันนี้อู้ปวดหัวแฮงนอนบ่หลับ
ครับ
แม่นเมื่อยใจแฮง <laughs>
<chuckles> เฮ็ดแล้วกำลังฝันหาภาพงามงามเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
บัดเติมน้ำไปแล้วเอียงแลงแง่งอยู่
คือนึกภาพว่าแบบคนกำลังฮึดอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดพอเฮ็ดออกมาแล้วเอ้ามันบ่สำเร็จจังซี่นะค่ะ
<chuckles> ปัด ครับ
ถามว่าท้อบ่ตอนนั้นมีน้อยนิดนึงสิมีประมาณว่าว่าให้เจ้าของอะนะเป็นหยังคือบ่หาข้อมูลให้มันดีๆก่อนจังซี่นะ
ครับ เออภาษาวัยรุ่นเขาเอิ้นช็อตฟีล <laughs>
<laughs> อาจสิแม่นแต่ว่าก็บ่ได้เสียใจเด้
ครับ ครับ
บ่ได้เสียใจเพราะว่าคลองแรกเป็นครู
ครับ
แล้วก็เป็นครูที่ดีนำค่ะน้องน็อตเพราะว่าเฮาเฮ็ดเพิ่มมาอีกสองคลองบ่มีปัญหาหยังเลย
ครับ
นิดเดียวก็บ่มี
ครับผม
อ่าแต่พอเลี้ยงปลามาได้ประมาณปีหนึ่งเฮาจะเจอเจอเหตุผลบ่แม่นปัญหาบ่อยากเอิ้นว่าเป็นปัญหานะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่ามันแก้ได้อ่าปัญหาถ้ามีมันก็คือเพื่อไว้แก้เนาะค่ะน้องน็อตเนาะ
ครับ
ก็คือนี่ล่ะดินมันจะหล่นหล่นลงไปในพะยางอะนะคะนี่
อ๋อ
น้ำมันเซาะแหม
อ่า คลองตื้นเขิน
แม่นค่ะเพราะว่าเฮาปูพะยางเฮาจะปูเขินดินอยู่แล้วเขินเขินพื้นอยู่แล้วนะคะแล้วดินมันก็เลยเซาะลงมาเพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกหญ้าตั้งแต่แรก
ครับ ครับ ครับ
เฮาเฮาเอาดินแบบโล้นๆแบบนั้นเลยจังซี่นะคะบัดนี้มันก็เลยบ่มีหญ้าที่จะไปยึดขอบพะยางสินะคะถ้าผู้ใดเฮ็ดแรกๆเลยเนี่ยผู้จัดการเนาะค่ะก็ยังต้องแบบว่าแต่งขอบอีกนะคะนี่
ครับ
แต่งขอบให้ได้ปุ๊บเนี่ยปูพะยางปั๊บเนี่ยปูแล้วเบิดแล้วเนี่ยถมดินเบิดแล้วเนี่ยต้องเอาหญ้ามาเลนะคะมาปลูกก่อน
อ
อ่าเพราะหืญ้ามาเลนี่รากเพิ่นจะยึดดินดีแฮงแล้วขอบเฮาก็จะบ่พังบ่เสียหาย
ม อ๋อ ครับผมก็คือเวลาเราขุดแล้วเนี่ย
เนี่ยนะ
นำตามขอบเราแนะนำให้ปลูกหญ้าไว้นำ
แม่นค่ะ
เพื่อยึดหน้าดินบ่ให้ไหลลงคลองเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นแม่นค่ะ
บัดนี้พอเจอปัญหาคลองลึกแค่ห้าสิบเซนแล้วดินหล่นลงมันตื้นเขินแล้วก็ปลาบ่ค่อยใหญ่
ค่ะ
ครับ บัดนี้วิธีแก้ต่อมาคือเราได้เรียนรู้แล้วเราแก้จั่งใดครับในสำหรับคลองนี้บัดนี้
อ่าในข้อนี้ก็คือขุดให้ลึกลง
ครับ
ขุดให้ลึกลงแล้วปลามันสิใหญ่
ครับ
นะคะแล้วถึงดินมันสิลงจั่งซี้แต่ว่ามันก็ยังสิบ่บ่ตื้นแห้งจังซี้นะคะ
ความความลึกที่แนะนำเหมาะสมนี่อยู่ที่ประมาณจักเซนครับผู้จัดการครับ
แปดสิบถึงหนึ่งเมตรค่ะ
แปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตร
แม่นเมื่อวานป้าแป๋วมาป้าแป๋วว่าขุดลงอีกเด้อนี่มันตื้นโพด <laughs> <laughs> นึกถึงแอวคนขุดแหน่ก็เลยว่าจั่งซี้นะค่ะ
ครับผมความลึกที่เหมาะสมก็คือหนึ่งเมตร
อ่า
มันจะได้ขุดเที่ยเดียวจบนะครับเนาะ
ค่ะ แม่นแม่นค่ะ
บัดนี้คลองคลองหนึ่งแต่เราลงมือลงทุนขุดไปแล้วนี่ใช้งานอยู่ได้จักปีครับ
อู้ถ้าถ้าแม่นดูแลดีดีนี่ก็ตลอดไปอยู่เดะค่ะ
ตลอดชีพ
แม่น
คลองน้อยๆนี่นะ
แม่นค่ะ แต่ว่าหมายถึงว่าคลองนะ แต่ว่าผ้ายางเนี่ยขึ้นอยู่กับสเปก
ครับ ครับ
ขึ้นหนึ่งเลยขึ้นอยู่กับความหนาของผ้ายาง บางคนก็ใช้บางๆจั่งซี้มันก็อาจสิบ่ได้หลายปีเนาะค่ะ แต่บางคนแบบว่าใช้แบบว่าหนาเลยแบบดีเลย
ครับ
มีเงินทุนที่จะไปลงตรงนั้นจั่งซี้นะค่ะ เออเหมือนของอันผู้จัดการจั่งซี้ปูมีแต่สาม สามร้อยไมครอน
สามร้อยไมครอน ผู้จัดการทุนหลาย
แม่นค่ะ ก็ทุนบ่หลายแต่ว่าคิดถึงความยั่งยืน
<laughs> อ๋อ
<laughs> ลงทุนเพื่อความยั่งยืนเพราะว่าเห็นหลายคนแล้วเพิ่นซื้อแบบบางๆมาน่ะบ่ถึงปีได้รื้อใหม่
ครับ บ่ถึงปีบ่ถึงปีครับ
มันบ่คุ้มนะคะ
ครับ
แม่น
อ่า บัดนี้แนะนำก็คืออยากให้ทนเป็นผ้ายางหนาสามร้อยไมครอน
ใช่ค่ะ
ครับ ราคา ราคาแพงบ่ครับสามร้อยไมครอน
เอ่อม้วนหนึ่งนี่สี่สิบเมตรคูณสามจุดหกนี่อยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยบาท
ครับ พันสาม
แม่น
ได้ทั้งสี่สิบเมตรนี่นะ
แม่นค่ะ นี่คือคลองเดียวเนี่ยยาวยาวล้อมเลยเนี่ยสามสิบสามเมตรค่ะ ใส่แค่ม้วนเดียวแล้วเหลือพร้อม
โอ้ อ๋อที่ว่าแพงนี่ก็บ่ได้ไอ้เหนือบ่ากว่าแรงนะครับเนาะแค่พันสาม
มันบ่ได้เหนือบ่ากว่าแรงค่ะ คือพื้นที่ตรงนี้เฮ็ดขึ้นมานี่เพื่อให้คนหลายๆคนว่ามันสามารถเฮ็ดได้นะบ่จำเป็นว่าเราต้องไปท่าให้แบบว่ามีพื้นที่หลายคือคนนั้นคนนี้จั่งซี้นะคะ เพราะบางคนเนี่ยจะตั้งเป้าหมายให้กับเจ้าของนี่ก็ไปเบิ่งความฝันของคนอื่น ไปเบิ่งเป้าหมายไปเบิ่งความสำเร็จของคนอื่นแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับความฝันแล้วก็เป้าหมายของเจ้าของให้มันเฮ็ดบ่ได้จักเทื่อ คือเราเนี่ยมีพื้นที่ส่ำนี้เนาะค่ะ
ครับ
น้องน็อตก็เห็นว่ามันบ่ถึงงานเด้
ครับบ่ถึงงานบ่ถึงงานครับ
ใช่แต่มันสามารถลงทุนลงมือทำเฮ็ดได้ค่ะพี่น้อง โดยทุนของเจ้าของนี่แหละ คือมื้อนี้ผู้จัดการก็อยากแชร์อยู่ว่าคลองสามสิบสามเมตรเนี่ยลึกเอ่อแปดสิบเซนกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรเนี่ยลงทุนไปเท่าใดนะคะ
ครับ
ตีตีเนาะๆไปเลยทำจ้างเขาขุดเนี่ย สามพัน บาท
ครับ
อ่า เพราะว่าบ่อยากเสี่ยงค่าหมอ
อา
นะคะ อ่า แล้วก็ผ้ายาง หนึ่งพันสามร้อย บาท อ่า ปลาแล้วแต่ทุนเฮาคือกัน
ครับ
อ่า แต่ผู้จัดการสิเอาปลาทางผุนแบ่งมาพี่ค่ะ
อื
อ่า บ่มีแผนว่าสิซื้อปลาเพิ่มปานใด <laughs>
ม แสแสดงว่าอยู่นี่นี่ของผู้จัดการลงทุนไปประมาณ สี่พันสามร้อย บาท
ใช่ค่ะ
ทั้งจ้างขุดแล้วก็ปูผ้ายาง
แม่นค่ะ
บัดนี้ผ้ายางที่ใช้ก็เป็นแบบหนาสามร้อยไมครอน จะได้อยู่นานๆเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ แม่น
คำว่าอยู่นานๆเนี่ยผ้ายางสามร้อยไมครอนอยู่ได้จักปีครับปูเทื่อหนึ่ง
อ่า ตามประสบการณ์ที่ถามคนเพิ่นสำเร็จเนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดก่อนเราเพิ่นว่าอยู่ได้เป็นสิบปี
ครับ ป๊าด
ใช่ค่ะ
สิบปี
แม่น แต่ว่าอย่าให้ขอบผ้ายางถูกแดดเด้อค่ะ
ครับ
แบบลางคนแบบว่าปูขึ้นมาเทิงๆจั่งซี้มันถูกแดดถูกลมถูกฝนมันก็กรอบ
อ๋อ
ตามกาลเวลา
หมายหมายความว่าเวลาเราปูผ้ายางเนี่ยให้เราเปิดน้ำล้นขอบผ้ายางมาบ่ให้บ่ให้โดนแดดจะได้บ่กรอบ
แม่นค่ะ คือเทคนิคอยู่นี่เฮาน่ะบ่ว่าบ่อใดก็ตามแต่นี่ค่ะเฮาจะประมาณเฮาจะแต่งขอบลงมาอีกประมาณเนี่ยค่ะ ประมาณคืบหนึ่งสินะคะน้องน็อตเนี่ย
ครับ ครับครับ
อ่าแล้วก็แต่งออกไปอีกสิบห้าเส้น เพื่อที่เฮาจะได้ปูผ้ายาง
ครับ
แล้วพอเวลาเฮาเปิดน้ำลงสิเฮาเปิดให้ล้นเลย
ครับ
พอเปิดให้ล้นปุ๊บน่ะเพิ่นก็จะซึมไปต้นไม้ที่เฮาปลูกอยู่ข้างๆสินะคะเพิ่นก็จะได้รับอานิสงส์ความชุ่มชื้นไปนำ
อืม
เฮาก็บ่ต้องมายืนรดน้ำยากเลยค่ะเปิดให้มันล้นไปเลยข้างๆสินะ
ครับครับครับอ๋อได้
ค่ะ น้องนัทก็จะเห็นคลองไส้ไก่ทั้งพุ่นน่ะเขียวเบิดเลย ขนาดหน้าแล้งเนี่ยยังเขียวตลอดปี
ครับ คลองไส้ไก่เขียวนี่คือน้ำเขียว
<laughs> หมายถึงว่าต้นบักซีดาแบบต้นพืชที่เฮาปลูกอยู่ข้างคลองจังซี่มันเขียวอืม
<laughs> อ๋อ อ๋อ ครับครับคือเขากระจายความชุ่มชื้นไปแล้วพืชได้รับความชุ่มชื้นก็อุดมสมบูรณ์
แม่นค่ะ
นะครับเนาะบัดนี้อีกหนึ่งคำถามสำคัญครับผู้จัดการครับผ้ายางหนาสามร้อยไมครอนนี่หาซื้อได้จากไสครับ
อ่าอ่าอันนี้อยากบอกท่านผู้ชมไว้เด้อค่ะ เพราะว่า
ครับ
หลายคนแฮ่งทักมาเนี่ยน่าสิเกินห้าสิบหกสิบคนอยู่ ถ้าลงคลองไส้ไก่ไปแต่ละเทื่ออ่าอ่าผ้ายางของผู้จัดการนี่ซื้ออยู่อำเภอเดชนะคะ อยู่ไอ้แถวเอ่อหอนาฬิกา แต่ว่าหลายๆคนบอกว่าเป็นหยังไปหาแล้วมันคือบ่มีจังซั่นจังซี้มันคือแพงแท้อยู่นี่แค่ม้วนหนึ่งน่ะ
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะน้องน็อตแต่ว่าพอไปถามอยู่ทางอื่นน่ะโอ้ พันแปด ก็มีจังซี้นะคะก็คือราคาแต่ละพื้นที่จะบ่คือกัน
ครับ
แล้วก็การหาผ้ายางนี่พยายามหาในพื้นที่เจ้าของก่อนนะคะถ้าบ่มีอีหลีก็นี่ล่ะค่ะอยู่อำเภอเดชนะคะมีแน่นอนอยู่หอนาฬิกาเด้อค่ะพี่น้อง
อืม หรือ หรือว่าถ้าจะเอามาตรฐานสากลนี่เราสามารถไปซื้อตามห้างได้บ่ครับ ไทยวัสดุ
ตามห้างบ่มีป้าแป๋วไปแล้ว
โอวัน อ๋อ
บ่มีอะค่ะต้องสั่งเขาตัดแล้วก็แพงแฮงเพิ่นว่า
ครับครับ โอ
ป้าแป๋วก็สิมาซื้ออยู่เดช <laughs> แม่น
้ อ๋อ ครับครับครับก็คือหายากอยู่ใช้ความพยายามเอา
หายาก แม่นค่ะแล้วก็ราคานี่หาเหมือนจะหาบ่ได้น้องน็อต
นะครับ ครับผม
หาบ่ได้เพราะว่าไปไปเช็คมาแล้ว
ครับราราคานี่ขึ้นอยู่กับพื้นที่อันนี้ความจริง
ความจริงเลย
นะครับเนาะ
นะคะ
คลองนี่ใช้เวลาขุดจักมื้อครับผู้จัดการครับ
สามมื้อค่ะ
สามวัน
สามวันได้แบบนี
จัก จัก้คนครับนี่
สองคน
ขุดสองคนใช้เวลาสามวัน
ค่ะ สามวันค่ะแต่ตอนนี้บ่ทันแล้วเด้อ
นะครับ ครับ
น่าจะอีกมื้อนึงค่ะในการแต่งขอบเบิดเลยแล้วก็ปูผ้ายาง
ครับ
อีกมื้อนึงแล้วเบิดเลย
โอ้ เดี๋ยวจะมารับชมตอนเสร็จนะครับมื้อนี้คือถือโอกาสพาพี่น้องเรามารับชมตอนเริ่มบ้างนะครับบางที่เราไปเห็นแต่ความสำเร็จก็บ่ค่อยดีปานใดมาเบิ่งตอนเริ่มนำนะครับเนาะ
ค่ะได้ได้ แม่น แม่นค่ะ
การออกแบบพื้นที่หม้องนี้เฟสใหม่ใช้คำว่าประมาณหนึ่งงานนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ มีการออกแบบวางแผนจั่งใดแหน่ครับ
การออกแบบวางแผนก็คืออ่าตรงนี้น่ะอยากได้เป็นคลอง
ครับ
นะคะแล้วก็ความผิดพลาดนิดนึง <laughs> สื่อสารผิด
ครับ
ดินลืมเอามาไว้ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีการได้สาดดินกันนิดนึง
ครับ
อ่าได้ออกกำลังกายกันหลายนิดนึงอะนะคะเอ่อต้องสาดดินออกประมาณครึ่งนึง
ครับครับ
อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคลองใส่ไก่นะคะแล้วก็จะเอาดินไปไว้ฝั่งพุ่นค่ะเพราะว่าหมองนี้น้องน็อตมันเป็นดินที่เอ่อเวลาหดน้ำแล้วมันอมน้ำมันหึม
อ๋อ ครับผม
ต้นกล้วยมันก็บ่ขึ้นเฮาก็เลยจะวางแผนใหม่ตรงนี้ก็จะเฮ็ดเป็นเอ่อไก่อารมณ์ดีอ่า
อ๋อ คอกไก่ไข่
ไก่ไข่ค่ะ
หม้องนี้เป็นคลองเลี้ยงปลานะครับ
แม่น
สร้างแหล่งอาหารถัดขึ้นมานี่ก็เป็นคอกไก่ไข่
แม่นค่ะออกแบบไว้เรียบร้อยเหลือแต่ลงมือทำ
ในพื้นที่ โอ
เหลือแต่น้องน็อตมาซอย
้ <laughs>
<laughs>
ครับครับโอ้ยผมเห็นภาพนำนี่ผมอยากติดตามชมแรงเพราะว่าไก่ไข่กับปลาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเขาหมายความว่าแหล่งอาหารสิครบมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
บัดนี้อยู่กลางๆนี่มีแผนว่าสิเฮ็ดอิหยังครับเกาะน้อยๆนี่ครับ
อ่าตอนแรกว่าจะเอาบ้านน้อยค่ะมาไว้นี่แต่ว่าคิดไปคิดมาก็คิดตอนนี้สองจิตสองใจอยู่ว่าสิเฮ็ดเป็นคูนขึ้นนิดนึงอยู่หันปลูกต้นทุเรียนบ่ต้นหนึ่ง
อื
แต่ว่าใจหนึ่งก็อยากได้ต้นบักพร้าวจังซี่นะค่ะ
ม ครับ
อ่าแต่ว่าเวลาเราเฮ็ดเกษตรนี่ถ้าเฮ็ดไปได้อีกระดับหนึ่งมันจะมาเองค่ะไอเดีย
ครับครับ
อ่าเราจะตัดสินใจได้เองแหละว่าเราอยากได้อิหยัง
ครับผม
มากที่สุด
โอ้ก็จะกลายเป็นว่ามีปลากินมีผลไม้เราอยากปลูกอิหยังเราก็เอามาปลูกใส่
อืม แม่นค่ะ
นะครับแล้วก็มีไข่ไก่ที่เป็นอาหารประจำวันได้นำ
แม่น
เนาะครับเนาะพื้นที่น้อยก็เฮ็ดได้เด้อครับเด้อ
นี่ขนาดยังบ่ทันแบบว่าถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าความสุขมันเกินร้อย
ความสุขเกินร้อย
เกินร้อยเลยเพราะว่าเฮาเฮาเห็นไงค่ะเพราะว่าเป้าหมายเฮาชัดเจนว่าเฮาอยากได้หยังพอเฮาคิดว่าเฮาอยากได้หยังนั่นสิ่งสิ่งนั้นมันต้องเกิดขึ้นแน่นอน
ครับ
แล้วก็ต้องสำเร็จแน่นอนจังซี่คือตอนนี้เล้าไก่บ่ทันมีแต่ว่าภาพเฮามาแล้วว่าเฮากำลังเลี้ยงไก่อยู่จังซี่นะค่ะ
อื
เหมือน
ม
บางเทื่อการที่เฮาจะเฮ็ดหยังถ้าเฮาได้อยู่กับเป้าหมายดูๆอยู่กับมันทุกมื้อจังซี่มันมีความสุขแรงน้องน็อต
ครับผม
อ่า
ถ้าถ้าเรารักเป้าหมายจนว่าเห็นภาพในอนาคตปานนั้นมันจะเป็นของเรานะครับเนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้เอ้าเอาจั่งซี้ซะครับมื้อนี้เราเห็นแล้วว่าคลองตัวเนี้ยเราเป็นการขุดเป็นเลขศูนย์ตามอารมณ์ของเจ้าของสวน
อืม
แสดงว่าเจ้าของสวนนี่ศูนย์คือกัน <laughs>
<laughs>
บัดนี้เราจะเปิดเฮ็ดเป็นน้ำวนก็คือเราเปิดน้ำแค่ฝั่งเดียวมันจะวนเป็นรอบคลองนะครับเนาะ
แม่นค่ะน้ำ
สร้าง สภาพแวดล้อม
น่าจะอยู่หม้องนี้แม่นค่ะ
จะเอาปลาอิหยังมาเลี้ยงครับอยู่นี่
ทับทิมค่ะ
โอ
เป็นคน้ที่มักปลาทับทิมเห็นแล้วแบบรู้สึกว่าเพิ่นสวยงาม
ครับครับสวยงามกินแซ่บ
แล้วก็ แล้วก็แซ่บ <laughs>
อาในที่สำคัญเลยกินแซ่บนะครับบัดนี้ไปครับขออนุญาตไปเยี่ยมชมคลองเก่าที่เราเคยเฮ็ดไว้นะครับเนาะถือว่ายังมีปัญหาหลายอยู่สำหรับคลองนั้น
แม่นค่ะ
นะครับ ก็จะมาแชร์ให้พี่น้องเราฟังนำนะครับว่าผู้ใดที่จะขุดคลองเนี่ยนะครับขนาดผู้จัดการแหวนะครับมีประสบการณ์แล้วก็ยังหลีกเลี่ยงบ่ได้ที่จะเจอนะครับ
ค่ะ เจอแน่นอนค่ะ
ครับ มันอยู่ที่ว่าเราต้องใจใหญ่กว่าปัญหานะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับอุปสรรคทั้งหลายมันก็จะบ่ บ่กลายเป็นปัญหาอีกต่อไปนะครับ อยู่ที่สภาพจิตใจ
คือ เลคือหลายๆคนถามว่าอันเฮ็ดเกษตรเจอปัญหาหยังแหน่บ่อยากเอิ้นเลยว่าเป็นปัญหาน้องน็อตเหมือนกับว่ามัน อืมจังซี้นะมัน
ครับ
มันใสจังซี้ว่าเรารู้สึกว่ามันมันบ่ยากเลยเราก็เลยบ่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาจังซี้นะค่ะ
ครับ อา บัดนี้ในคลองนี่ที่เราขุดไว้เมื่อสองปีก่อนนั้นมีความกว้าง ความลึก ความยาวเท่าใดเกาะครับอยู่นี่
ที่เราขุดน่ะคือกว้างหนึ่งเมตรลึกห้าสิบเซนยาวสามสิบค่ะ
ครับ
คลองนี่ยาวสามสิบเมตรต้นนั้นสองคลองนั้นยาวสามสิบห้าเมตร
อืม
อ่า
ประสบปัญหาก็คือดินข้างข้างเนี่ยมัน มันเหี่ยลงไปก้นบ่อ
แม่นค่ะ
เฮ็ดให้น้ำตื้นเขินแล้วเลี้ยงปลาบ่ใหญ่
แม่น
บัดทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็น้ำตื้นหลายรากผักตบมันตันทางวิ่งของปลาติครับบัดนี้
แม่นค่ะ
ครับ
ตอนนี้แก้ปัญหาเอ่อก็คือปล่อยน้ำลงสองทางเลย
อ๋อ
ดันซอยกันแต่กี้ดันทางเดียวนี่คือบ่ได้เลยค่ะน้องน็อต
ครับ
อ่าเหมือนกับว่าน้ำทางนั้นใสอยู่เครื่องเดียวทางนั้นยังขุ่นอยู่สินะค่ะแต่ถามว่าความขุ่นนี่ก็บ่ได้แสดงว่าน้ำในคลองเฮาเน่าเด้ค่ะ
อืม ครับ
อ่าเพราะว่าเฮาเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขี้วัวเฮาเติมตลอดนะคะ
ครับ
ก็จะบ่มีปัญหาเรื่องน้ำเน่าหลายคนบอกว่าสีคลองคือเป็นแบบนี้เพิ่นว่าจังซี่นะแต่ว่าบ่ไม่ไม่เคยเจอน้ำเน่าเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ เป็นสี สีที่เหมาะกับปลา เลี้ยงปลานะครับ สีแบบนี้
แม่นค่ะ
ปลาจะโต โตไวดี
แล้วก็แนะนำผักตบเด้อน้องน็อตเพราะว่าถ้าแม่นเพิ่นแก่แห้งนี่หากหากสิสิยาวแห้ง
นะครับ ครับ ครับ
เฮาเอาไว้แค่ต้นซ้ำนี่ค่ะนี่หากหากบ่บ่บ่ยาว
อ๋อ หมายความว่าเรารื้อต้นแก่ออกเรื่อยเรื่อย
เป็นปุ๋ยค่ะ
ต้น ต้นแก่ที่รื้อออกไปก็เอาไปคลุมต้นไม้เป็นปุ๋ย
หนึ่งเลยเฮาคุ้มต้นบักซีดาข้างๆสองเฮาเอาไปสับเอาไปลงปลาอ่าสระต่างๆไว้ให้ปลากิน
ครับ
ค่ะแล้วก็นี่ล่ะก็เอาไปทั้งนั้นทั้งนี้แหน่จังซี้มันมีประโยชน์หลายแรงนะคะ
อื ม
แต่ว่าแปลกแรงน้องน็อตผู้ใดมาขอแต่ผักตบแหมค่ะเพิ่นบอกว่าคือเลี้ยงผักตบได้เพิ่นว่าได้งามนำนี่เพิ่งรื้อขึ้นนะคะมันก็เลยเหลือกระย่อมกระแยมจังซี้นะคะ
ครับ ครับ อืม โอ้ แต่ว่าไอเดียการเอาผักตบไปสับให้ปลานิลกินนี่ดีเด้อครับเด้อ ผมอยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่าผักตบผมเลี้ยงแล้วมันบ่งามคือกัน
อืม
ครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่คือเฟสเก่าแล้วก็เริ่มมาเป็นเฟสใหม่อยู่ติดกันเลยนะครับเนาะ
ค่ะ ติดกันค่ะ
ครับ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคลองแรกที่เราผิดพลาดไปก็เป็นครูนะครับผิดดู๋ดู๋ก็สิเป็น
อืม ค่ะ
ผอ. <laughs> มาถึงตัวนี้ถือว่าชำนาญแล้ว
<laughs>
มี มีการเป็น ผอ. ได้แล้วว่าหั้นซะ
ค่ะ
นะครับเนาะ โอ้ รอติดตามภาพในอนาคตนำนะครับ มีคอกไก่อยู่นี่นะครับ มีคลองปลาอยู่นั่น ตรงกลางก็จะเป็นเถียงน้อยนะครับ
ค่ะ
ปลูกต้นทุเรียนไว้ถ้าปลูกอู่บัดยามมันเป็นหน่วยลงมาพอได้หล่นใส่หัว
แม่นอยู่บ่
ครับ
นี่ก็สิวางแผนเฮ็ดสะพานข้ามนำนะคะ
โอ้ สุดยอดเลยนะครับ
อืมหม้องนี้ก็จะเป็นอันสะพาน อาจสิเป็นเฮ็ดสะพานขึ้นมานิดนึงให้พอแต่งามๆจั่งซี้นะคะ คือตอนนี้วาดภาพไว้เบิดเลยว่าแต่ละปีแต่ละปีนี่เราจะเฮ็ดหยังแหน่ มันอิหยังสิพัฒนาขึ้นแหน่ อิหยังสิดีขึ้นกว่าเก่าแหน่
ครับ
เราสิเก่งขึ้นส่ำใดจั่งซี้นะคะ
ครับ อา สุดยอดเลยนะครับ ถือว่าการพัฒนานี่สุดยอดนะครับ อ่า พัฒนาเฟสใหม่ในพื้นที่หนึ่งงานนะครับ ลงทุนแค่หลักพันนะครับเนาะ พี่น้องเราพามารับชมช่วงเริ่มต้นนี่ล่ะนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ เฮ็ดเสร็จมื้อใดขออนุญาตมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ
มาเฮ็ดซอยกันให้มันแล้วซะ <laughs> สิมามื้อแล้วเลยบ่ยะนี่
<laughs> สิมามื้อแล้วพู้นแหล้วครับ มามื้อแล้วมาเฮ็ด อ่า ตั้งเสาต้นสุดท้ายก็ ก็สิพอได้ว่าเสร็จญ้อนผมตั่วนี้
โอ
พอได้ว่า
ถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่แล้วว่าซั่นซะ
ครับ <laughs> ผมมาเฮ็ดช่วยจนแล้วก็สิว่านะครับ สุดท้ายนี้อยากให้ผู้จัดการแหวครับ
<laughs>
อ่า ฝากคำแนะนำหาพี่น้องผู้เพิ่นอยากขุดคลองใส่ไก่นิดหนึ่งนะครับ ฝากถึงเพิ่นแหน่ครับ
ค่ะก็ตามที่เห็นเนาะค่ะผู้จัดการเฮ็ดตามพื้นที่ที่เจ้าของมีนะคะพี่น้องการที่ว่าเฮามีนี่อย่าสู่เอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าเขามีส่ำใดเฮามีส่ำใดค่ะพี่น้องเพราะว่าคำว่าพอเพียงสำหรับแต่ละคนก็สิบ่ส่ำกันนะคะแล้วก็เป้าหมายแต่ละคนนี่บ่คือกันแน่นอนนะคะและที่สำคัญความสำเร็จก็บ่คือกันอีกค่ะพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดตามกำลังของเฮากินข้าวทีละคำเนาะย่างทีละก้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะคะสำเร็จแน่นอนโดยเฉพาะเฮาอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นเฮาจะรู้สึกว่าเฮาจะบ่มีความสุขเด้อพี่น้องเฮ็ดเกษตรต้องเฮ็ดให้เจ้าของบ่แบกภาระบ่เป็นหนี้สินนะคะแล้วก็เฮ็ดให้มีความสุขค่ะพี่น้องเฮ็ดเกษตรเนาะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ อ่า
ผู้จัดการครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ที่เปิดโอกาสให้ได้มาเยี่ยมชมเฟสใหม่นะครับ โอ้ รอติดตามนำเพิ่น ผมก็เห็นภาพตามแล้วล่ะ เห็นเลยว่ามันสิงามแน่นอน ได้ไอเดียสำหรับคนพื้นที่น้อยนะครับ แล้วก็เป็นทางเลือกสำหรับคนงบน้อยนะครับ คลองนี่สามารถขุดเองได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมมาจนฮอดช่วงท้ายครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้จัดการอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ